รู้ไหมครับว่าลูกแฝดในครรภ์สามารถสัมผัสและประคองกันได้ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก การศึกษาโดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์เผยว่า ลูกแฝดเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันผ่านการสัมผัสตั้งแต่อายุครรภ์เพียง 14 สัปดาห์ครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยพัตวาประเทศอิตาลี พบว่าเด็กในครรภ์สามารถเอื้อมมือแตะหน้า แตะแขน หรือโอบพี่น้องของตัวเองด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่การขยับแบบสุ่มๆครับ ข้อมูลยังบอกว่า แฝดใช้เวลาราว 30% ในการสัมผัสกันขณะอยู่ในท้องแม่ นี่คือสัญญาณของความผูกพันที่เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งในแฝดเหมือนและแฝดต่างไข่ แสดงว่าสัญชาตญาณในการแสวงหาความผูกพัน คือสิ่งที่ฝังอยู่ในมนุษย์ทุกคนตั้งแต่ต้นกำเนิด หลังคลอดเด็กแฝดจำนวนมากยังคงโอบกอด หรือเอื้อมสัมผัสกันอยู่เสมอ มันไม่ใช่แค่ภาพน่ารักครับ แต่มันคือสายสัมพันธ์แรกของชีวิตที่เติบโตมาพร้อมกัน จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะครับ